ครับผมสวัสดีครับพบกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะพี่น้อง วันนี้นะครับทำคันตกกุ้งนะเฮ็ดคันตกกุ้งพี่น้อง เอาไว้ตกกุ้ง กุ้งตัวเล็กๆที่แม่น้ำโขงนะครับ เป็นเหมือนกับกุ้งฝอยนะแต่ใหญ่กว่ากุ้งฝอยประมาณตัวประมาณนิ้วโป้ง นิ้วก้อยนะครับ นี่ วัสดุที่ทำนะครับทำจากด้ามไม้กวาดนะครับ พี่น้องด้ามไม้กวาดที่มันพังแล้ว ผมเอามาเหลานะครับเอามาเหลาใหม่แล้วก็นะดัดให้มันตรงนะครับ แล้วก็ใส่ปลายทิปท็อปให้นะครับ คันยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ 1 เมตร ด้ามก็พันด้วยเชือกล่มนะครับทำเป็นคล้ายๆตูดผึ้งนะครับนะครับ action ก็โอเคเลยนะ action โอเคเลยนะครับคันนี้เป็นคันที่สองนะพี่น้องเมื่อวานเฮ็ดคันหนึ่งแล้วครับด้ามสีชมพูนะครับ แต่ว่าเผอิญเราไปเราไม่หักเครื่องครับ ก็เลยทำเป็นคัน two pack นะครับทำเป็นคัน two pack วันนี้ก็ทำอีกคันหนึ่งนี่วัสดุที่เอามาทำนะ เห็นมาพี่น้องด้ามไม้กวาดนะครับ ด้ามไม้กวาดไม้ไผ่นี่แหละผมเอามาผ่าออกแล้วก็มานั่งเหลาพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> วัสดุครับ <laughs> นี่อุปกรณ์ที่นั่งทำนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะเฮ็ดเล่นๆหัวๆพี่น้อง เอาสนุกครับผมทำแล้วมีความสุขก็ทำนะครับ เวลาว่างครับผมทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับทำให้มันเกิดประโยชน์นะดีกว่าเราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ พอดีว่างละว่างเว้นจากภารกิจนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปทดลองนะครับ ว่าจะได้เหมือนคันเมื่อวานหรือเปล่านะเมื่อวานกับพ่อไดโยนะครับกุ้งน้อยครับหาหกโตนะเดี๋ยววันนี้ไปตกอีกนะครับเหยื่อที่ใช้ตกนะครับ ก็จะมี2อย่างนะครับ ตกกุ้งแม่น้ำโขงก็มีหัวใจไก่ แล้วก็ไส้เดือนตัวเล็กๆนะครับตกได้นะครับ กุ้งจะเริ่มจับดีประมาณ6:30นะครับ ฟ้าเริ่มมืด กุ้งจะเริ่มเข้าฝั่งนะครับ ขึ้นมาหากินแถวริมฝั่งนะครับย้อนลงกินย้อนลงกินนะพี่น้อง แต่ว่าเราจะเอาขึ้นได้ไหมนะดวงเบ็ดที่ใช้นะครับ ผมใช้เบ็ดทองเบอร์ 3.5 เบอร์ 4 นะครับ เอามาดัดเอานะครับ สายกับประมาณ1ปอนด์2ปอนด์นะพี่น้องนี่แหละ ก็ถือว่าสนุกสนุกครับผมทำสนุกสนุกตกเล่นนะครับกะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ครับพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามจ้าสวัสดีครับ